ฝากติดตามช่องที่แตมทำมาแล้วมี 6 EP
6 หรือ 5 น่ะ
อุ้ย6ครับ ฝากติดตามช่องที่แตมทำมาแล้วมี 6 EP
6 หรือ 5 น่ะ
อุ้ย6ครับ6 6 6 6 6
แล้วนี้จะเป็น EP ที่เท่าไหร่ครับ
7 7 7
7มาในธีมชุดโกโกวาหรอ แต่เฌอแตมบอกว่ามันไม่ใช่ใช่ไหมมันเรียกว่าอะไรนะ
มัน
เรียกว่าอะไรนะ ที่แตมบอกมาม้าน่ะ อะไรเคนจิอะไรอะไรนะ
เคนจิคืออะไรมีใครชื่อเคนจิบ้าง
แล้วมันเรียกว่าอะไรนะ
จงฮี
โอเค
เพื่อนแอบดูด้วย
ดูอะไรอ่ะอ๋อมีเพื่อนแอบดูเหรอ อ๋อมีเพื่อนแอบดูเฌอแตมเหรอ
ชื่อเลีย
จริงเหรอ
จริง
<laughs> เรียกเพื่อนมาเต้นด้วยไหม <laughs> แต่ฝนจะตกอ่ะ มืดมืดตึ๊ด
โอ้ฝนตกแล้วขอเต้นก่อนนะเขาอยากเต้น
เต้นเพลงอะไรอ่ะ
มันเรียกเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะ
ใช่
พร้อมหรือยังวัยรุ่น
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยรอ
โอ้โหเฌอแตมมากับฝนเหรอ
ใช่
โอ้ดูสิมืดมาก
ฝนตกพอดีฝนตกพอดีโทรศัพท์ขึ้นไประวังโทรศัพท์โดนฝน
อุ้ย ไม่เป็นไร
โน
ไม่เป็นไรโดนนิดหน่อยได้เพื่อนน้องเฌอแตมอยากเต้นใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว เฮ้ยเพื่อนเห็นอะไรนั่นน่ะ
ไหน เอ้า เอ้า พร้อมยัง พร้อมยัง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
เฌอแตมครับ ชุดโกโกวาที่เฌอแตมอยากได้พร้อมยังวัยรุ่น พร้อมยัง
อย่าลืมกดติดตามช่องเฌอแตมด้วยนะคะอย่าลืมฝากแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอแตมด้วยนะคะ